สวัสดีค่ะ นี่คือต้นเยลลี่เฉาก๊วยนะคะ เออต้นเขาก็จะมี นี่ค่ะ จะมีรากออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดแล้วเราก็ไปชำได้เลยค่ะ เขาจะมีรากขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ชำได้เลยค่ะ มีต้นเดียวสามารถขยายขยายได้เลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ เขาจะมีรากออกมาแบบนี้ค่ะ ต้นเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเราตัดบ่อย เราตัดชำบ่อยค่ะ นี่ค่ะ ตัดอย่างนี้ค่ะ เขาจะมีรากค่ะ แล้วก็มาชำได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราจะเอาอย่างนี้ไปชำค่ะ เขาจะมีรากอยู่แล้วค่ะ ชำง่ายค่ะ ติดเร็วด้วยนะคะ ถ้าเขามีรากแบบนี้ โตเร็วค่ะ แล้วก็เอาใบเขาออกหน่อยค่ะ แล้วเราก็เอาตรงนี้ค่ะ เอาจิ้มลงดินเลยค่ะ แล้วเราจะควบแน่นก็ได้ นี่ค่ะ จิ้มลงดินเลยค่ะ ลดการคายน้ำค่ะ ใบแก่ๆเราก็เอาไปขยี้ดื่ม นี่ค่ะ มีราก มีรากเลยนะคะ ตามข้อต่างๆ เขาจะมีรากแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ รากเขาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จิ้มลงดินเลยนะคะ ถ้ากลัวรากเขาจะหักก็ เราจะทำเป็นรูก็ได้ค่ะ หาไม้จิ้มเป็นรูก่อนก็ได้ค่ะ กลัวรากเขาจะหักนะคะ แล้วค่อยบีบดินใส่เขาค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มก่อนก็ได้ค่ะ ลงอย่างนี้เลยค่ะ ลดการคายน้ำแล้วก็จะทำแบบควบแน่นนะคะ ใส่ในถุงนะคะ รดน้ำพอชุ่มค่ะ แล้วก็ ใส่ถุงมัดไว้เลยค่ะ ใบเขาจะไม่ร่วงค่ะ เพราะว่าเราเราไม่ได้ชำกิ่งกิ่งเปล่าๆเขาเพราะว่าเรามีใบด้วยนะคะ ก็จะลดการคายน้ำได้ค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ นี่เราก็จะหั่น นี่ค่ะ ดินก็ไม่เอาเอาเอาดินแน่นนะคะ เอาดินที่ สำหรับเพาะชำค่ะ ก็จิ้มลงเลยค่ะ บีบๆอย่างนี้ค่ะ นี่ก็ได้แล้วค่ะ อันนี้ใบเขาเยอะค่ะนี่ ใบใหญ่มากเลย เดี๋ยวเด็ดออกซะหน่อย ใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่งามด้วยค่ะ ใบใหญ่ด้วยค่ะ ใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยค่ะ เขาจะมีรากตามข้อนะคะ นี่มันเกินข้อมาหน่อยนึง เดี๋ยวเราตัดออก รากเขาจะได้ออกตรงข้อนี้ค่ะ จิ้มลงเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเขามีรากอย่างนี้เขาจะโตเร็วมากค่ะ ไม่ถึงเดือนค่ะนี่ เดี๋ยวน้องก็เดินทางได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีรากติดอยู่แล้วนี่ค่ะ เขาก็เลยโตเร็วค่ะ กดให้แน่นค่ะ กันเขาขยื่นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้อย่างนี้เลยค่ะ นี่ใบงามมาก นี่ค่ะ ไม่ถึงเดือนน้องก็ได้เดินทางแล้วค่ะ ใบเยอะไปก็ตัดออกหน่อย รดน้ำหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็ไม่ได้รดอีกเป็น เป็นสัปดาห์หรือสิบวันเลยนะคะเนี่ย เขาจะอยู่ได้ค่ะ ถ้าเขาอยู่ในถุง แล้วเราก็ใส่ถุงเข้าไปเลยค่ะ เป็นการควบแน่นเขาค่ะ การเขาคายน้ำด้วยค่ะ จากใบ ก็จะเป็นไอระเหยของน้ำอยู่ข้างในนี้ค่ะ เดี๋ยวก็เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ จะ ประมาณสิบวันค่ะ ทีนี้เราค่อยจะมาดูใหม่ ก็จะเอาน้องออกจากถุงนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ใส่น้ำเยอะก็ไม่ได้นะคะ ต้นจะเน่าค่ะ แล้วเอาพอพอชุ่มๆค่ะ ถุงที่เราใช้แล้วเราก็กลับมาใช้ได้อีกค่ะ วันนี้ก็ชำเพิ่มได้อีกห้าต้นค่ะ ใบน้องงามมาก ใส่ใบดีๆ ตัวนี้ใบเยอะมากเลยค่ะ ใบใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะ หาหนังยางมารัดเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ควบแน่นค่ะ ใส่น้ำหน่อยนึงค่ะ ไม่เยอะนะคะ ทำแบบบ้านๆค่ะ ไม่มีวิชาการอะไรมากค่ะ ง่ายดีค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะเก็บไว้ในที่ร่มค่ะ เราจะไม่ได้รดน้ำอีกเลยนะคะ จนกว่าจะครบอ่ะ หนึ่งสัปดาห์หรือว่าสิบวันก็ได้ค่ะ